วัดภูทองเทพนิมิตร ทางขึ้นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนนะครับเป็นยังไง ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าจอดรถตรงไหนเลย เรายังไม่เจออ๋อตรงข้างหน้านะครับ รถขึ้นมาไม่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ทางทางชันนิดหน่อย ตรงนี้เรามาเจอ โอ้เดินได้ตั้งหลายขั้น ตายแล้ว โอเคเดี๋ยว จอดรถก่อนเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนครับ โอ้ มันได้หลายขั้นอยู่ แต่ก็ไม่ชันนะครับ แต่ก็ใช้ได้ เหนื่อยเหมือนกันเว้ย เฮ้ย โอ้ ดูเหมือนไม่กี่ขั้นนะ แต่ มันเยอะเหมือนกันนะ กว่าจะขึ้นมาถึง หอบขึ้น สูงใช้ได้เหมือนกัน โอ้แต่พระสูงมากเลย ไปกันต่อ หอบ จากที่ดูคือ ยังไม่เสร็จดีนะครับ อะไรวะ มีเสียงด้วย มีของยักษ์เลย พระพุทธชัยมงคลมหาชนอภิปูชนี พระพุทธรูป สมเด็จพระพุทธจารย์ เกี่ยวอุปเสโนครับ เจ้าวาดวัดสระเกศ ราชมหาวิหารประธานมาพระพุทธรูป เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อสร้างเมื่อ ห้าห้าศูนย์ สองห้าห้าศูนย์ เฮ้ยแต่มันมีวิว เห็นวิวอุดรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ข้างบนว่าเป็นยังไง โอ้ วิวประมาณนี้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตกใจอ๋อคนอยู่ข้างล่าง อืม ก็จะมีการ ก่อสร้างกันอยู่ครับ วัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นวัดที่มองเห็นวิวข้างข้างล่างได้ แต่ก็ยังไม่ยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ ก็มาช่วยกันทำบุญเยอะเดี๋ยว จะได้สมบูรณ์ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็น่าจะสวยมากกว่านี้ คือกำแพงก็ยังทำกำแพงอยู่นะยังไม่เสร็จ ประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงเพราะมีไฮไลท์แค่ตรงนี้นะครับ โอเค